ธรรมดาไม่ใส่น้ำตาลได้แล้วจ้า หนึ่งลูก7 บาท 3 ลูกก็21ลูกค้าใหม่ให้20 บาทแล้วกัน
ของหนู2 ลูกนะคะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
โรตีกะยำจ้า ช่วงนี้โปรโมชั่นลูกละ6 บาทเลยจ้า
เอา ไปหมดเลย
เล่นตัดราคากันอย่างนี้เลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
เราจะยอมมันหรือบังทำแบบนี้แล้วก็เสียลูกค้าหมดสิ
เยอะเมย์ไปโรงเรียนก่อนนะ
ตั้งใจเรียนหน่อยละกัน มือย่อเปื้อนน้ำมันไม่เป็นไร
มาบ้านไปโรงเรียนแล้วนะ
โรตีอยู่ในตะกร้ารถนะลูก
จ้า นาดา นาดา
วันนี้พ่อแม่พวกเราดูจะมีปัญหากันอีกแล้วนะ
คงงั้นมั้ง
ว่าแต่วันนี้เธอเอามาปะโรตีบ้านเธอ
แหมแล้วเธอล่ะเอามาหรือเปล่า
เอามาสิเรามาแลกกัน
ตลกดีนะฉันชอบโรตีบ้านเธอส่วนเธอดันไม่ชอบโรตีบ้านฉันมากกว่า
บังเราลดราคาแข่งกับร้านนั้นไหม
ลดราคาเลยเหรอ
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะถ้าไม่ลดราคาแข่งกับเขา
มันก็ถูกของเด้อะนะ วันนี้วันดีบังดุลลดราคาพิเศษเลยลูกละ5 บาทเลยครับ
อ๋องั้นของผมเพิ่ม2 ลูกนะบ้าง
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
ครับ
ทางนี้ก็5 บาทจ้าแต่ซื้อ4แถม1ไปเลยจ้า ทำไม
เอาโปรนี้1ชุดครับอาจารย์
ได้จ้ารอแป๊บนึงนะเด็กแว
ร้านนี้ก็4แถม1เหมือนกันค่ะ
เสร็จแล้วจ้า 20 บาทจ้า
อ่า ฮะทำไมโรตีมันเล็กลงเนี่ยกายำ
โอ้ยก็ของมันแพงขึ้นนะสิ ขายถูกขนาดนี้จะเอาอะไรมากล่ะ
ได้แล้วครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ นี่ของกาไล
โอ้ยหิวพอดีเลย ไหนชิมหน่อยสิกำลังหิวเนี่ย โอ้ยบังดุลทำไมวันนี้โรตีแข็งเนี้ยเหนียวมาก รสชาติก็ไม่เหมือนเดิมด้วยอ่ะอะไรอ่ะ
มันก็ถูกของเด้อะนะ ว่าแต่ของมันมีต้นทุนจะลดสุ่มสี่สุ่มห้าถือก็กำไรหดหายหมด
ลดเนยลดไข่สองอย่างนี้ก็ลดต้นทุนได้เยอะอยู่นะ
มันจะดีเหรอ
เออนะไม่งั้นร้านเราอยู่ไม่ได้นะ
อืม
ไงล่ะ แบบอกแล้วว่าไม่ควรลดปริมาณ ทำแบบนั้นมันเหมือนไปโกงลูกค้า ถึงจะอ้างว่าขายถูกก็เหอะ มันก็ไม่ได้ ลูกค้าหายหน้าไปหมดเลย เห็นไหมล่ะ
อืม เจ๊ผิดไปแล้ว
เขาขอโทษนะ หลังจากนี้เอาไงต่อดีบ้าง
เดี๋ยวบังจะไปรับลูกเห็นว่าจักรยานเสีย
โย
ผมสลาม
ฉันมาก่อนฉันมาก่อน
เรามาก่อน เราจะเล่นมาตอนนี้ก่อน
เดี๋ยวก่อนน้องๆ อย่าทะเลาะกัน ไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิว่าทะเลาะกันเรื่องอะไร
ผมจะเล่นมาเยอะกว่านี้ก่อน แต่เขามาแย่งผมก่อน
ไม่ใช่นะ เธอนั่นแหละที่มาแย่งเราก่อน พอพอพอได้แล้วค่ะ เครื่องเล่นมีตั้งมากมายทำไมไม่แบ่งกันเล่น นั่นไงสไลเดอร์ตัวนั้นก็ว่าง ถ้ามัวแต่แย่งกันก็ไม่มีใครได้เล่นอะไรกันเลยพอดี เธอน่ะเป็นผู้ชายจะไปแย่งอะไรกับผู้หญิงเขา ต้องเสียสละบ้าง
อัสสลามุอะลัยกุม
สลาม
จะมาหาเรื่องอะไรอีกล่ะ
ไม่มีอะไรหรอก วันนี้ลองทำชาชักมาให้ชิม ลองชิมหน่อย แล้วบอกด้วยนะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็อร่อยดีนะแต่หวานมากไปหน่อย
อร่อยแล้ว อร่อยมากเลย
Terima kasih เรื่องวันก่อนน่ะ ขอมาอัพด้วยละกัน
เธอไม่ได้ผิดคนเดียวหรอก เรามันก็ผิดทั้งคู่นั่นแหละ เราก็ขอโทษด้วยเหมือนกันนะ
ไม่รู้
แก้วใช่ไหมคะ
เด๊ะ
ยอยอ เย็นนี้รับอะไรดีคะ
เอาโรตีพิเศษใส่ไข่เพิ่มอีกหนึ่งนะ
ชาชักร้อนๆอีกหนึ่งที่นะจ๊ะ ได้ค่ะ
แค่นี้ก่อนนะ
โรตีพิเศษใส่ไข่หนึ่งที่นะมา ชาชักร้อนๆหนึ่งที่นะคะอายอดุล
ก็ต้องรอดูก่อนนะเพราะว่าปิดเทอมเนี่ยไม่รู้ปีนี้เขาเลื่อนไปเปิดตอนไหนไม่รู้
ไปดรีมเวิลด์